ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ผมสตลกอรมนบจบมจอสมทมลวกสน วิษณุพุ่มโคตร วันนี้ผมจะมา เสนอทฤษฎีการคิดค้นแบบใหม่นาฬิกาเดินตรง นาฬิกาของเรานะครับ จะเป็นลักษณะตรงๆคล้ายๆไม้บรรทัด จะมีเข็ม อยู่ตรงกลาง มี เลขชั่วโมง นาที วินาที เวลาดู เข็มจะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดินมา ตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่ง สุดถึงเลข12เดินมา เดินมา เดินมา พอถึงเที่ยง เลยไปเป็นบ่าย เข็มเราตก ตกลงไปข้างล่างเข็มจะชี้อยู่ลักษณะอย่างนี้เข็มจะชี้ลง นี่จะเป็นเลขหนึ่งแล้วเลข12จะอยู่ตรงนี้ มันจะสลับกัน แล้วมันก็จะเดินไป เดินไป เดินไปเรื่อยๆพอถึงตีหนึ่ง ใช่เปล่าใช่ จะขึ้นมาใหม่ จะเดินเรื่อยๆมันจะหมุนวนกันอยู่อย่างนี้ นี่คือทฤษฎีของเรา เรากำลังทำการคิดค้นกำลังทำขึ้น หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับชมและได้ซื้ออุดหนุนกันไป ขอฝากด้วยนาฬิกาผมนะครับ การคิดค้นของเราอาจจะช้าไปสักนิด ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมณีศรีสุวรรณจันทุดาศรีสมุทรสุดสาครมั่นนิมังกรและชีเปื่อยด้วย สวัสดีครับ ผมสตลกอรมนบมจสมททมลกนทส วิษณุผมโคตร วันนี้ สวัสดีครับผมมลวกอรมนบมจอสมททสบคสกอ กอมาเอาไปแล้ว